พี่ออมก็เลยฝึกน้องเป้น้องเป้ก็มีความสุข น้องเป้จะเดินทางไปทั่วไทยแต่มรดกโลกจะต้องกลับมา แล้วปีนี้น้องเป้ก็แสดง สิบห้ารอบ สิบวันเป็นที่ตื่นเต้นตื่นตาน้องเป้จะอยู่ในความทรงจำพวกเราก็คือดูใน YouTube น้องเป้จะเป็นสตัน ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ ควานเรียว ควานฝนและก็ ลืมชื่อ วิทย์ครับนี่คือ เพื่อนร่วมเดินทาง ตอนนี้เป้ไปไกลเดินทางไปก่อน ในเหตุการณ์นั้นเอาน้องไก่ด้วยคนครับกัปตัน น้องไก่ควานไปลูก
อ่ะตอนนี้กำลัง
สี่คนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
ทีมควานนะครับไป
ตอนเวลาสิบสี่นาฬิกาถือเดียวนั่นแหละสิบสี่นาฬิกานายเป้ขยับเท้า
ค่ายบางสุข
ถีบนายวิทย์ตัวอ้วนๆหลังจากนั้นนายเป้ไม่ขยับ นายเป้ตัวเหลืองๆเขาก็เลยทำพิธีปฐมพยาบาลกัน โดยพี่น้องควานสี่คนนี้ แล้วก็ค่อยๆขับรถไปเจอกู้ภัยกู้ภัยก็รับน้องเป้ต่อไป เขาแสดงอยู่ที่สุโขทัยเพิ่งเดินทางมาถึงเจ็ดโมงเช้าพี่ออมพี่เล็กก็เลยตั้ง
น้องเป้มีบุญไม่ทรมานครับผม
บำเพ็ญกุศลศพให้น้องๆเขาได้ มาร่วมส่งดวงวิญญาณ ขอบคุณพี่น้องควานวันนี้พี่เล็กพี่ออมทำให้เราได้มาลากัน ลำดับต่อไปครับขอเชิญคุณเจทีโมฟิต นะครับท่านเป็น เป็นลูกเขยคุณลายทองเหรียญ
อ่ะอันนี้ลูกลูกเขยคุณนายทองเหรียญ
เป็น แฟนคุณหมอพลอยเป็นคนที่ เห็นเป้แล้วเป็นที่สงสัยเพราะเป้เป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่างคืออะไรครับผมดีใจมากเลยเลี้ยงเป้มาแต่ยี่สิบกว่าปีปีนี้เขาใส่ชุดแดงไปทำงานให้ผม ใช่ไหมคุณหลังเป็นปีแรกที่เป้ยอมไปทำงานที่วังช้างทั้งๆที่เขาก็รุ่นเดียวกันกับควานคนอื่นเขาออกรถปิกองปิกอัพน้องเป้มีความสุขกับมอเตอร์ไซคันนั้น
อ่ะเป็นการเล่าประวัติไปในตัวนะฮะ ของผู้วายชน
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณหมอพลอยครับสัตวแพทย์หญิงลาดทองแท้มีพันธ์ ลูกสาวพี่ออมพี่เล็กตอนนี้เป็นคุณหมอเป็นสัตวแพทย์ก็มีความผูกพันกับเป้เพราะโตไล่เรียกกันมา พี่พลอยเมื่อเจ็ดขวบก็ขี่ช้างชลาแล้วก็แก๊งเด็กๆของเรา กี่คนวิ สักสิบกว่าคนเนาะ ขี่ช้างแก่ถ่ายรูป เด็กๆเติบโตมาก็เป็นหนุ่มผมก็ยังหนุ่มเหมือนเดิมสามสิบปียังไงยังหล่อเหมือนเดิม ดีทุกอย่างยกเว้นไอ้นั่น หัวใจ ตอนนี้ใส่ลวดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อย่าไปหัวเราะ
อ่ะสวัสดีเก้าสิบสามนะครับ
เพราะคุณเจ้านิมนต์มานั่งแถวนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปสั่งพระอีกบาปเคยสั่งแต่ไอ้เป้ เดินไกลเกรงใจท่าน ที่ใส่แมสนี่ เป็นโควิดหรือเป็นหวัด หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า แกเป็นยังไงเป็นหวัดคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นทำไมแกเป็นแค่คนเดียว ไม่กำลังสงสัยอ่ะประธานมาแล้วครับคุณเทียน เทียนมาแล้วทุกคนเราเริ่มงานศพได้ นี่เขารอเทียนคนเดียวนะเนี่ย ครับอีกท่านครับก็คือพี่บอสพี่บอสก็เป็นลูกชายคนโตคุณเลียงทองบาทมีพันปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่บอสก็จะเป็น ลูกชายที่เติบโตมาเห็นเป้เพราะพี่บอสจะต้องแสดงเป็นพระนเรศวร ขี่ช้างยุทธหัตถี แล้วเป้ก็จะเป็นคนล่อ ล่อให้พี่บอส ตาม พี่น้อยมานั่งแถวนี้เถอะ นั่งบนคุยกันหน่อย พี่น้อยอายุตั้งหกสิบกว่ายังอยู่เป้สามสิบสามไปแล้ว
อ่ะอยู่ในช่วงบรรยากาศการทอดผ้าบังสุกุลนะครับตอนนี้ ให้กับผู้วายชนเนาะ
ครับขอบคุณพี่บอสเอาลำต่อไปนี้ก็จะเป็นวาระสุดท้าย ผมอิทธิพันธ์ขาวระไมอาจารย์ขาว หรือน้าขาวของน้องเป้ ขออนุญาตอ่านประวัติใครอยากให้ผมอ่านประวัติบ้างเนี่ย จองไว้เลยนะเออ ฟรีคุณท่านพระครูถาวร ปริยติคุณนะครับท่านรองเจ้าคณะตำบลวาสุกีเขตสองท่านเจ้าวาดวัดเจดีย์แดงท่านได้เมตตาและคณะสงฆ์
ตอนนี้
ท่านเจ้าวาดท่านได้เมตตาธรรม
คนร้ายทองเหรียญกำลัง
กับเราท่านเป็นนักพัฒนาเป็นนักอนุรักษ์
ขึ้นไปทอดผ้าบังสกุลนะตอนนี้
เป็น
นะครับแล้วก็
คนที่ทำให้วัดเจดีย์แดงนั้น
คุณเล็กภรรยาเนาะ
สดสวยงดงาม อันนี้ท่านเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พี่เล็กพี่ออมมีใครถ่ายรูปหน่อยไหมลูก นายชัยยศแซ่จึง เป็นลูกของคุณพ่อวิรัตแซ่จึงและก็คุณแม่น้ำฝนคง ไพศาล
ที่เป็นประวัติของผู้วายชนนะครับ
เป้เป็นลูกคนเดียว นะครับแล้วก็เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่เป็นปีที่อยุธยาเราได้รับเกียรติเป็นมรดกโลก ทำไมถึงพูดอย่างนี้ จะบอกว่าเป้เขาเกิดมาเป็น ดาราที่ยิ่งใหญ่ ระดับโลก เป้ก็ร่ำเรียนเพียรศึกษา ตามลำดับ แต่วันนี้จะพูดให้ระลึกถึงเป้ เป้และเพื่อนๆก็ไปเล่นกับช้าง ในที่นี้ก็มีเพื่อนๆของเป้นั่งอยู่ เด็กๆทุกคนเป็นวิสัยทัศน์ของพี่ออมกับผมมองว่าอนาคตช้างต้องเป็นของคนอยุธยา เป้เป็นหนึ่งในนั้น ที่มาเล่นกับช้าง มาเลี้ยงช้าง และก็เติบโตมากับช้าง เป้มีโอกาสได้เดินทางไปกับผมเกือบทั่วประเทศ โดยเฉพาะงานสำคัญ และที่งานยิ่งใหญ่ที่เป้และหลายคนอาจจะไม่รู้ ก็คือการแสดงแสงสี พระที่นั่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง สี่ครั้ง เป้ได้เดินทางร่วมไปกับพี่ออมกับผม เป้ได้ไปอยู่เบื้องหลังของการถ่ายทำภาพยนตร์พระนเรศวรมหาราช เป้เดินทางไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับช้างกับผมทั่วไทย เชียงรายพิษณุโลกสุโขทัย และก็สุพรรณบุรี ซึ่งช่วงนี้จะเป็นงาน ทัถีของพระนเรศวร เป้เป็น คนเป็นศิลปิน อยากทำงานตรงนี้ก็ทำ อยากจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ และช่วงสุดท้ายของชีวิต เป้กลับมาพร้อมเมีย คนที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่นั่งอยู่ตรงนี้คนหนึ่งคือน้องเดือน เขาเรียกว่าคู่กรรม แล้ว เป้ก็เป็นควานที่น่ารักของพี่ออมพี่เล็ก เพราะว่าช่วงน้องแฝดคือช้าง แฝดเกิดขึ้นในพระเนียด เป้และพวกเราช่วยกันดูแล เป้ ตัดสินใจใส่ชุดแดง พี่เล็กพี่ออมให้ช้างหนึ่งเชือกไปทำงานที่วังช้าง เพราะว่าเป้โตแล้วมีครอบครัวมีเมียแล้วอยากจะให้มีฐานะ และเป้ก็เป็นคนมีน้ำใจ นะครับหลายคนคงติดตามเห็นเป้ตลอดและวันนี้ เป้ก็ จากไปด้วยระหว่างการเดินทางไปทำหน้าที่ ผู้ช่วยควานช้างในงานพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในวันที่ สิบห้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกานะครับก็เป็นพิธีลาสารประกรรม ทุกคนนำช้างช้างไปสามเชือกประกอบด้วยพายมรกตพายสยามและสีดอบุญรอด ในรถคันนั้นก็มีควานสี่คน พร้อมนายไก่ มุ่งหน้าสุโขทัย ไปถึง สิงห์บุรีประมาณ สิบสองนาฬิกาทุกคนก็แวะกินต้มเลือดหมู
อันนี้ก็เป็นประวัติของผู้วายชนนะฮะ
กินข้าวเช้าพร้อมเที่ยงกันที่สิงห์บุรี
อ่านประวัติโดยอาจารย์อิทธิพันธ์นะ
เมื่อกินเสร็จก็เดินทางถึง เข้าพื้นที่อำเภอขลุง นายเป้มีอาการ ตกใจเท้าไปถีบควานช้าง เมื่อควานช้างตกใจก็หันไปดูก็มีอาการไม่ใช่ตื่น ไม่ได้ชัก แต่เป็นอาการใจขาดกระทันหัน ควานทุกคนตกใจก็เลย ปฐมพยาบาล ระหว่างนั้นก็มีการวิดีโอคอลกลับมาหาหมอพลอย ว่าจะทำอย่างไรทุกคนก็บอกค่อยๆขับรถไปปั๊มไปถ้าเจอกู้ภัยให้จอด แล้วเราก็ขับไปประมาณสักห้านาทีก็เจอกู้ภัยที่สามแยก กู้ภัยก็ขึ้นมาช่วย เป้ก็มีอาการสงบนิ่งสัก ไม่เกินสิบนาทีพยาบาลมาถึงต้องตกลงกันว่านำส่งโรงพยาบาลขลุง แล้วเราก็บอกควานช้างเดินทางต่อไปเดี๋ยวน้าจะไปเอง ถึงโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาลยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป้ไปตั้งแต่บนรถแล้วหนึ่งชีพจรหัวใจหยุด คุณหมอก็โทรกลับมาหาผมว่าเขาจากไปแล้ว ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีด้วยอาการสงบ สามารถมาติดต่อรับผมก็เดินทางออกจากอยุธยาเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาไปถึงโรงพยาบาล เที่ยงคืน โดยมีน้องใหม่กู้ภัยเดินทางไป ก็ ไปล่ำลา ส่งน้องเป้กลับอยุธยา น้องเป้ก็มาถึงวัดในเวลาประมาณ ตีสอง และเราก็มีกำหนดบำเพ็ญกุศลถึงสามคืน และก็วันนี้เป็นวันที่ห้าที่เป้จากไป ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณทุกคนที่สละเวลามารำลึกถึงคุณงามความดีของน้องเป้ ผมในฐานะผู้จัดการที่เรียกว่าเลี้ยงดู ทะเลาะอบรมสั่งสอน วันนี้ก็มาพูดเตือนสติให้ทุกคนฟังว่า มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเป้เป็นอนุสรณ์ เป็นหนึ่งในคนให้พวกเราได้คิดถึง เขาเป็นคนทำให้วังช้างอยุธยามีชื่อเสียง เขาทำให้วังช้างอยุธยา สู่สายตาชาวไทยและชาวโลก วันนี้มีชาวต่างประเทศมาร่วมไว้อาลัย ที่พูดอย่างนี้เพราะเป้ เป็นหนึ่งในการช่วยฝึกช้าง เราจะจำน้องเป้ตลอดไป วาระสุดท้ายนี้ ด้วยความรักเคารพ กับผู้วายชนพี่ออมพี่เล็ก เดินทางมาเป็นประธานมาร่วมไว้อาลัยและก็จะเป็นคนจุดไฟ ส่งน้องเป้คืนสู่ธรรมชาติ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วาระสุดท้ายขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ยืน ระลึกถึงคุณงามความดีของผู้วายชน ส่งกระแสจิตเพ่งไปที่โลง เราได้ เพียงแค่นี้ เพียงสายตา และความรู้สึก เป้จะอยู่ในความทรงจำ
อันนี้ก็เป็น
ของน้าขาว
ประวัติของผู้วายชนนะฮะ
พี่เล็กพี่ออมและครอบครัววังช้างและพี่น้องตลอดไป ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ครับลำดับต่อไปขอเชิญทั้งคู่เลยครับพี่เล็กพี่ออมขอเชิญคุณล่มทองทรายคุณลายทองเหรียญได้ ทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง พี่น้อยไปด้วยไปกันเยอะๆเลยพี่บอสไปด้วยไปกัน